ว้ายเข้ามาไม่ถึงแม่หรอกว้ายปลาเขากันหมดแล้วไม่ให้เข้ามาหาแม่แล้ว อดเข้ามาเกยคางแล้วอดเข้ามาเกยคางแล้ว นอนรอตรงนั้นแหละนอนรอตรงนั้นแหละ อดเข้ามาเกยคางเข้ามาไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ยถอนหายใจดังมาก <laughs> มันแบบนั้น <laughs> ดูแล้วทุกคนเห็นปะ นอนตูดโด่งหัวทิ่มอ่ะ ฮะเอาลุกมาลุกได้ไหมน่ะพาเพลิน ลุกได้ไหมดูค่ะ ดู เอาลุกมา มาลุกได้ไหม <laughs> แล้วยังไงสวัสดีค่ะสวยๆหรือยังสวัสดีค่ะสวยๆหรือยังอ่ะแล้วก็นอนแล้วนะแม่นอนแล้วนะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเออนะแล้วนอนแล้วนะ นะอ่ะไปโอเคเข้านอน ไปได้แล้วเรียบร้อยแล้วไปเข้าที่เข้านอนได้แล้วไปสิไม่นอนเหรอ เอ้า ก็ให้แล้วไงก็ให้แล้วกินแล้วนี่ไปสิไปเข้านอน ไปเข้าที่แม่ให้แล้วไง ทำหน้างงหลอกหมา เดี๋ยวโอ้โหจ้องเลยขนาดนั้น อ่ะ ผมเซอร์เซอร์เริ่มยาวแล้วนะคะเริ่มหยิกมาแล้วนะผมเซอร์เซอร์ของน้องเนี่ยเริ่มยาวมาแล้วอ่ะไป เข้าที่ให้แล้วไงเอาไปนอนตรงไหน นอนตรงไหนเข้าที่แล้วไปเลยแม่นอนแล้วเออไปที่ประจำเลยนอนข้างป้าลูกบอลออกเลยค่ะเดี๋ยวทับดังปี๊ด นั่นไงทับไปแล้ว เอออ่ะนอนเอออ่ะรู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะนอนหมดเวลาแล้วนะวันนี้นะสั้นๆนะ นอนแล้วรู้หน้าที่เก่งมาก เล่นละครเล่นละครเก่ง เล่นละครเก่ง
ไม่รักอะไรเลยเล่นละคร
นอนนะโอเคนะ
แต่ว่า
ไปนะ Good night นะ
ไอ้กินหมด
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น จริงเหรอ ให้เอาจริงเหรอ
เหมือนเล่น
เอาป่ะ ยังไงอ่ะ <laughs> ไม่ต้องหรอกเสียเดี๋ยวเสียหนมอีกเมื่อกี้ชิ้นใหญ่แล้วโอเค นอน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 เออนอนนอนนอน นอนนะคะ เออเท้งตึงไปเออ <laughs> โอเค นอนได้แล้วนอนได้แล้ว <laughs> หมันเขี้ยวป้าเขาหมันเขี้ยวลูกเขา เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาสู้หรอก เออ <laughs> มองหน้ามองหน้าเหลือกตามองหน้า <laughs> เดี๋ยวจะโดนสอยเนาะเนาะโอเคโอเคนอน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 